สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Yamaha Mate หนึ่งร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ใหม่และเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทยอย่างแท้จริง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Yamaha Mate หนึ่งร้อย รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของความเรียบง่ายและคลาสสิกไว้ได้อย่างลงตัว ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง ชุดแฟริงด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความโค้งมนและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในขณะที่บังโคลนหน้าและหลังยังคงความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความแข็งแรง ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่ไม่ทิ้งความทันสมัย ไฟท้ายแบบเลดให้ความสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน ที่นั่งถูกออกแบบให้มีความนุ่มสบาย รองรับการขับขี่ระยะไกลได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งมีที่จับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อความปลอดภัยและสะดวกสบาย ในส่วนของสมรรถนะ Yamaha Mate หนึ่งร้อย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อย ซีซี ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพอากาศ ระบบเกียร์แบบธรรมดา สี่ สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำ อัตราเร่งตอบสนองได้ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบเทเลสโคปิก ช่วยลดแรงกระแทกจากพื้นถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นแบบดรัมเบรกที่มีประสิทธิภาพในการหยุดรถและดูแลรักษาง่าย ในเรื่องของความปลอดภัย Yamaha Mate หนึ่งร้อย รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบไฟส่องสว่างแบบเลดทั้งหน้าและหลังช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในเวลากลางคืนและในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย นอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้าให้เลือกใช้งานตามความสะดวกของผู้ขับขี่ ด้านราคาจำหน่าย Yamaha Mate หนึ่งร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถจักรยานยนต์ที่มีคุณภาพและสมรรถนะที่ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ไปทำงานไปเรียนหรือใช้ในกิจกรรมต่างๆ สรุปแล้ว Yamaha Mate หนึ่งร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถจักรยานยนต์ที่มีความสมดุลระหว่างดีไซน์ที่เรียบง่ายและทันสมัย สมรรถนะที่ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมทั้งมีราคาที่คุ้มค่าหากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันและมีความทนทาน Yamaha Mate หนึ่งร้อย รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ